สวัสดีค่ะ แฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารดารามาฝากกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ เป็นทุกอย่างแล้วตั้งแต่ผู้บริหารถึงช่างรับเหมา สวยเก่งขยันสุดๆ ต้องยกให้กับเธอคนนี้ค่ะ สาวเบลล่าของเรา นอกจากจะเป็นผู้บริหารคนเก่งแล้ว ล่าสุดก็รับบทผู้รับเหมาไปเลยสิคะ ส่วนเรื่องของความรักก็สดใส หัวใจเป็นสีชมพูสุดๆ ที่ตอนนี้กำลังศึกษาดูใจกับหนุ่มนักธุรกิจสุดหล่อทายาทซีพีชวินเจียรวนนท์ส่วนในเรื่องของการงานก็ต้องบอกเลยว่า มีงานละครโฆษณาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์สินค้าต่างๆ รับทรัพย์กันแบบฉ่ำๆ นอกจากจะขึ้นแท่นเป็นเศรษฐีนีที่ดินผืนสวย อยู่ริมน้ำอยู่หลายแห่งแล้ว ปัจจุบันเบลล่ายังขึ้นแท่นเป็นผู้บริหาร และเป็นเจ้าของร้านขนมชื่อดังโจบานอฟฟี่ ขยายสาขามากขึ้น มีโจบานอฟฟี่ pop-up ตามศูนย์การค้าชั้นนำ และก็ต้องบอกเลยว่า เธอนั้นทั้งทุ่มเทและตั้งใจในการทำธุรกิจนี้มากๆเลยทีเดียวค่ะ ลงมือทำเองทุกขั้นตอนกับการเปิดสาขาต่างๆ มีภาพจากผู้จัดการส่วนตัวของเธอที่ได้แอบเก็บโมเมนต์กับการดูแลร้าน รับบทเป็นช่างรับเหมามาแล้ว พร้อมกับเขียนแซวว่าไม่เลือกงานไม่ยากจน เปิดชีวิตนางเอกสาวคนดัง มุ่งธุรกิจถึงขนาดทำเองทุกตำแหน่ง เรียกว่ารับบททุกตำแหน่งจริงๆ ตั้งแต่ผู้รับเหมาแคชเชียร์ PR ขนม ถึงผู้บริหาร เศรษฐีนีตัวจริงเสียงจริง ต้องเธอคนนี้ค่ะ สาวเบลล่า